ท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกันได้มาพบเห็นกัน ลาท่านครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ได้นำเข้าพรรษาจำพรรษาอยู่ที่
เห็นฝนตกไหมคะฝนตกแต่เช้าเลยมองเห็นสายฝนไหมคะ ฝนตกค่ะ มองเห็นสายฝนไหมคะ นะคะมันมีแต่ตึกนะคะ ฝนตกแต่เช้าและที่สำคัญนะคะเมื่อวานซักผ้าห่มค่ะ แล้วก็ผ้าคลุม <laughs> เพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ผมจะตากผ้าไม่อยากให้รบกวน พนักงานเขา <laughs> ไม่ได้ดูไม่ดูฟ้าดูฝนเลยนะคะ แต่ก็เกือบแห้งแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาไอ้นี่นะคะแต่มันกระเด็นมาใส่เสื้อผ้า ผ้าห่มนะคะเดี๋ยวจะเก็บแล้วฝนตกนะคะที่เจแปนตกทั่วฟ้าเลยนะคะ มันเป็นพายุโซนร้อนนะคะ <coughs> นะคะตกตั้งแต่เช้า ไม่หยุดนะคะ มันจะไปหนักที่จังหวัดอิชิกาวะนะคะ น้ำท่วมอิชิกาวะหนักมากค่ะปีนี้หนักรุนแรงเหลือเกินนะคะ บริษัทโรงงานน้ำท่วมทุกอย่างเลย ที่โอซาก้าก็ตกแต่เช้านะคะทุกคน นะคะไม่ว่าที่ไหนก็ตอนนี้ก็นะคะ
ให้ทานรักษาศีลเมตตาภาวนา สร้างกุศลมาครอบครัวบุญชุ่ม
ให้ทานกับ พระเดชพระคุณหล่ออโนครูบาบุญชุ่มฟังครูบาบุญชุ่มอยู่นะคะ หอมจังเลยซักผ้าห่มค่ะ เกือบจะหมดฤดูร้อนแล้วนะคะที่เจแปน เดี๋ยวก็หมดฤดูร้อนแล้วก็ต้องรีบซักผ้าเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีรอไปอีก9 เดือน <laughs> รอไปอีก9 เดือนถึงจะได้ซักผ้า
ทุกคนไม่ว่าชาวไม่ว่าชาวภูฏานไม่ว่าชาวไทย
นะคะคิดดีทำดีนะนี่
ชาวพม่าชาวเมียนมาชาวไทยใหญ่
ชาวพม่าเมียนมาไทยไดชาวไทย
ภาษา ขอให้มีความสุขความเจริญ
ได้ยินไหมคะ
ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีตาดีหูดี
เดี๋ยวให้ดูค่ะ <coughs>
จะมี ลักษณะครบถ้วนก็ยาก
นะ
จะได้มาพบพ่อดีแม่ดี จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยากฉะนั้นเราได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว อย่าประมาทในชีวิต เพราะชีวิตไม่แน่นอน ความตายมีแน่นอนแก่เรา
อืม
เราจะต้องตายในวันหนึ่ง จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง จงทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งบ้าน ทิ้งช่อง ทิ้งข้าวของสมบัติทั้งหลาย เราจะต้องละทิ้งไว้ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของสมมติทั้งนั้น เราเกิดมาก็ไม่มีอะไรเกิดมาติดตัวเรามา เราตายไปก็ไม่มีอะไรติดมือเราไปเราเกิดมาก็มือเปล่าตายไปก็มือเปล่า ไม่มีอะไรมีแต่บุญกุศล มีแต่บุญและบาปที่เราได้สร้างไว้เท่านั้นที่จะติดตามเราไป ฉะนั้นพยายามให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด <coughs> ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ยารักษาความโลภ มันให้ทาน ยารักษาความโกรธมันรักษาศีล มีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ยารักษาความหลงมันเจริญ สมถะ วิปัสสนาพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความศรัทธา พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีปัญญา อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือก็เป็นสุขไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย
สาธุค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนรายงานวันนี้นะคะ วันที่ 22 เดือน 9 ปี 2024 ตอนนี้เวลา 12:04 นาทีแล้วนะคะอโนฝนตก ทุกประเทศก็ระมัดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็ เหมือนอโนคำสอนของครูบาพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรนะคะ อารันวาสีภิกขุนะคะ อ่านตามนี้ที่ท่านเทศสอนเอาไว้นะคะ แล้วทุกคนก็จะได้ปลอดภัยจากอโนอัคคีภัยอุทกภัย วาตภัยหรืออโน ภัยทุกชนิดนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคน รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะนะคะ สำหรับวันนี้ก็รายงานพยากรณ์อากาศแล้วก็ดูหนังโชกุนนะคะ เพราะว่าที่เจแปนโชกุนเขาได้รับ 18 รางวัลนะ <laughs> เขาได้รับ 18 รางวัล ตอนนี้ได้กลับมาดูหนังโชกุน ของเก่าๆเจแปนแล้วอนุโมทนาบุญสำหรับวันนี้จ้ะวันนี้วันอาทิตย์เขามีนั่งสมาธิกัน แล้วก็เดี๋ยวจะรอเข้า ซุ้มแค่อโนเขาประพฤติปฏิบัติธรรมกันก็จบสำหรับวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่ถ้าฝนหยุด ก็อาจจะไปซื้อของนะคะ ไม่มีของกินแล้วอนุโมทนาบุญจ้าสวัสดีจ้า